ยอดเลยใช่ไหม อันนี้เอาเอาไว้ตีหนูเปล่า
อันนี้
เก็บไว้ตีหนูได้ไหม
อันนี้คือ ของขวัญวันเกิดจากที่ร้านใช่ไหมกุ้งลอบสเตอร์
ชื่อร้านอะไรนะคะ กุ้งลอปเตอร์ของขวัญวันเกิดจากร้าน ฮันเตอร์
อืมใหญ่มาก ระวังเดี๋ยวบาดมือ
นิตานิตาเดี๋ยวมันจะทิ่มนิ้ว จากร้านฮันเตอร์ เชิญเพื่อนๆมากินยังไงเชิญเพื่อนๆมากินที่ฮันเตอร์ยังไงคะอร่อยไหม สุดยอดไหม
โอ้ใจเย็นลูก เลยอ่ะ
เดี๋ยวแม่หาช้อนส้อมให้ใหม่
อ่าอ่า รสชาติเป็นยังไงบอกสิ
อร่อย
อร่อยเลยเหรอฮะ เดี๋ยวระวังเดี๋ยวบาดมือลูก มันเป็นตัว อือหือ <laughs> ฟินเหรอฟินไหมฟิน หน้าตาการฟินมันเป็นยังไง ใช้มือ ใช้มือให้ฟินไป อ่า ไม่พูดแล้ว ไม่พูดแล้ว
ไหนแม่ขอลองชิมหน่อยสิเกิดมายังไม่เคยกินเลย
อ่า ให้แม่ลอง
อู้มีชีสด้วย
อืมใช่เขาทำให้ชีสให้ด้วยค่ะ
อร่อยเลย
อันนี้จัดโปรโมชั่นร้านวันเกิดของฮันเตอร์โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนพิเศษวันเกิดงานเกษียณจะได้หมดคนละตัวสำหรับเจ้าของงาน โอเคไหมอร่อยไหม
โอ้โหโอเค งั้น bye bye ก่อน กินกันต่อโอเคฮะ
อร่อยอ่ะ
อยากกินชีสอะ